วันนี้ก็จะเป็นศึกแห่งผู้พิทักษ์ซีซั่นที่ 16 กันแล้วนะครับ เพียงแต่ว่านับจากนี้นะผมจะไม่นำเสนอในรูปแบบของการทำทีม แล้วก็ท็อปปิ้งในการผ่าน wave 60 อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าศึกแห่งผู้พิทักษ์เนี่ยตอนนี้มันดำเนินมาถึงจุดที่ว่าเลเวล max สุดนะครับมันถูกขยายเป็นเลเวล 75 ซึ่งทำให้มันผ่านได้ค่อนข้างจะง่ายมากนะครับ และก็ตัวที่เคยใช้ได้ดีในศึกผู้พิทักษ์หลาย ๆ ตัว ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะ อย่างทีมหลักอย่างเงี้ย หรือว่าตัวที่ ใช้ที่ผมนำเสนอไปนะครับ ว่าเป็นตัวที่ดีอย่างชาว มันม่วง มากะลงเอสเปรสโซ่แล้วก็พวกนักดนตรีเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่นะ เพียงแต่ว่าทีมหลักเนี่ยก็คือคุณจะต้องเน้นในเรื่องของการสมดุลนะครับ ก็คืออาจจะมีแท้งประมาณ 1-2 ตัว มี damage 2 ตัวนะครับ แล้วก็ตัว heal ก็แล้วแต่นะครับ ตามความแน่นของวิจัยท็อปปิ้งเลเวลดาวอะไรพวกนี้ทั้งหมดนะครับ ก็อาจจะมี 1-2 ตัวเช่นกัน แล้วก็ตอนนี้มันมีชูครีมที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับทำให้ได้ทั้งตัว damage แล้วก็ตัว heal ทั้งรวมถึง buff เพิ่มพลังโจมตีกับ critical ให้เข้ามาด้วย แล้วก็ทีมที่ผมคิดว่าสมดุลนะครับที่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้มันจะเป็นทีมเดียวในการลุยได้จนถึง wave 60 เลยก็จะเป็นทีม Holy Berry นะครับ แล้วก็มีตัว damage 2ตัวเป็นแสงจันทร์กับหมึกซึ่ง 2 ตัวเนี้ย มันสามารถหลบ skill ได้ทำให้เวลาเจอกับศัตรูที่โจมตีแรงๆนะครับมันสามารถเอาตัวรอดได้นั่นเอง แล้วก็ใส่ เพื่อความสมดุลนะครับจะใส่ตัว heal ไปถึง 2 ตัวคือเพียววานิลาสร้างโล่แล้วก็ชูครีมนะครับ สมบัติที่ดีที่สุดนะครับในการลงศึกแห่งผู้พิทักษ์ก็จะเป็นตัวนกหวีดนะครับ เน้นเพิ่มพลังโจมตีให้2ตัว แล้วก็มี critical ทั้งทีมนะครับ รวมถึงลดเสียหายให้ด้วย ในส่วนของท็อปปิ้งนะมันก็จะเป็น pattern เดิมๆเหมือนการลุยด่านทั่วๆไปแล้วแหละก็คือตัวแท้งเนี่ยเป็นลดเสียหายเน้นออฟรองลดเสียหายเยอะที่สุดนะครับ ตัว damage ก็จะเป็นโจมตีเน้นออฟรองลดเสียหายเช่นกัน ตัว heal นะครับโดยทั่วไปก็จะเป็น cool time ยกเว้นตัวชูครีมใส่เป็น critical ล้วนได้ จริงๆแล้วทีมนี้ทีมเดียวนะก็สามารถจบ wave 60 ได้เพียงแต่ว่าในกรณีที่คนที่ไม่ได้เล่นมานาน หรือว่าพวกวิจัยต่างๆยังไม่ค่อยแน่นนะ จริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องทำเป็นทีมเดียวจบ wave 60 นะครับ มันอาจจะดูเท่แหละ แต่ว่าความสำคัญของมันไม่ได้มีมากมายขนาดนั้นนะ คุณอย่าลืมว่าคุณยังมีอีก 4 สล็อตนะครับในการทำทีมที่มาช่วยในบางด่านที่คุณผ่านไปได้จริงๆนะลักษณะทีม ทีม2เนี่ยก็จะเป็นทีมที่ตัว ลุยศึกผู้พิทักษ์ดีๆนะครับเนี่ยมารวมๆกัน แล้วก็จะมีทีม summon นะครับก็ใช้ได้ดี หรือจะเป็นทีม damage หนักนะครับ รวมไปถึงตัว damage เดี่ยวต่อบอสนะ อันนี้ก็จะใช้กับด่านที่แบบบอสเดี่ยวที่มันโจมตีแรงๆ ซึ่งถ้าเกิดทีมหนึ่งคุณรับ damage ไม่ไหวนะครับ ใช้พวกทีมอีก 4 สล็อตที่ว่างอยู่เนี่ยในการเคลียร์ได้ ซึ่งแน่นอนว่าการทำทีมเดียวผ่านไป 60 มันก็ดีในแง่ที่ว่า ถ้าเกิดคุณสามารถ auto แบบนี้ไปได้เรื่อยๆอ่ะ พอคุณจบ wave 60 ปุ๊บเนี่ย ต่อไปคุณสามารถ auto เวลาคุณว่างๆไปทำอย่างอื่นอย่างเงี้ย เพื่อไปเก็บตัวที่เป็นนาฬิกาย่นเวลาลดเวลาได้ ซึ่งมันเป็นแหล่งหนึ่งนะครับที่คุณใช้ในการเก็บนาฬิกาลดเวลาได้ดีเลย แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะ เดี๋ยวจะว้าไปตรงด่านที่เป็นสักประมาณ wave 50 เลย แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่จะให้คุณสังเกตนะคือตัว buff ที่จะเปลี่ยนไปในทุกซีซั่นเนี่ยถ้าเกิดคุณจัดทีมให้มันเหมาะกับตัว buff ตัวนี้มันก็จะมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะอย่างเพิ่มพลังโจมตีของซุ่มโจมตีเนี่ยอย่างพวกแท้งชาว อันดาดาโกโก้เงี้ยก็ใช้งานได้ดีนะหรือเพิ่มพลังโจมตีสายจู่โจม ไม่ใช่อันนี้ของสายซุ่มโจมตีนะ อันนี้สายจู่โจม แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตของสายจู่โจมก็คือพวกแท้งที่เป็น fighter ก็จะใช้ได้ดี อย่างดันแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าอย่างด่านบางด่านที่เป็นบอสเดี่ยวอย่าง56เนี้ยคุณจะเปลี่ยนมาใช้ตัวทีมเดี่ยวก็ได้ ถ้าเกิดแบบทีมหนึ่งคุณไม่ไหวที่จะจบ wave ครั้งเดียวจบนะก็เปลี่ยนมาใช้แบบนี้ทำให้มันง่ายขึ้นได้ อย่างที่บอกว่าการทำทีมเดียวจบมันก็ดูเท่ดีแหละแต่ว่าไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะครับ จุดสำคัญคือทำให้จบยังไงให้เร็วที่สุดแค่นั้นแหละ แล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้
ดีใจที่ฉันช่วยได้นะ
ก็ทั้งหมดของ ศึกผู้พิทักษ์นะครับซีซั่นนี้ก็จะประมาณนี้แหละสำหรับส่วนใหญ่เป็นการให้แนวคิดนะครับเกี่ยวกับการทำทีมนะก็ลองปรับปรุงให้เหมาะกับของทีมของเพื่อนๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างปัจจัยพื้นฐานของอาณาจักรคุณน่ะยังสำคัญนะถ้าเกิดคุณยังผ่านไม่ไหว ก็คือลองมันต้องใช้เวลาแหละบางทีอาจจะไม่ได้ซีซั่นนี้ซีซั่นต่อไปแต่มันจะเริ่มง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งด้วยการขยาย level max อ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ